ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกริดนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Goat Simulator ภาคหนึ่งแล้วผม ซึ่งก็อยากเล่นสักหน่อยแล้วครับผมนะ ก็เกมมันเก่าแล้วแหละนะผม Goat Simulator ภาคหนึ่งนะผม แต่ภาค3มันข้ามภาค2นะครับผมนะ แต่อันนี้ภาคแรกนะเนี่ย ผมก็เลยเพิ่งซื้อมาครับผมนะ ก็อยากลองเล่นสักหน่อยครับ Goat Simulator ฮะก็คือมันเป็นเกมแพะนะผม แพะทำลายข้าวของอ่ะท่านผู้ชมนะ มาลองเล่นสักหน่อยอะ นี่ก็จะมีให้เล่นอยู่นะ นี่ อันนี้ใครๆก็รู้ละนะผมนี่ดูแพะนะ <laughs> แพะนี่คลิกซ้ายก็จะเป็นโจมตีนี่นี่นี่ <laughs> ไงแพะอื้อโดน นี่นี่ทำลายเข้าของอะดูดิเข้ามาทำลายของอะนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ พังยับพังยับ <laughs> โอ้โหกระจกแตกอะโอ้โห ดูดิ <laughs> พังจะชัดโอ้โห ดูว่าแพะทำลายทุกอย่างเลยอะแพะ Goat Simulator อะ ถ้าจะหยิบก็กดตัว E นะนี่หยิบได้อะผลไม้แตงโมอะปล่อยก็กดตัว E เหมือนเดิมอะอันนี้จะเป็นสปริงแล้วผมนะเดี๋ยวผมต้องทำลายก่อนนี่เอา ล้มตายได้ไงวะโอ้ยโอ้ย <laughs> รถพังแล้วถ้าแบบนี้ดูดิดูดิโอ้โห โอ้ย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  นี่มันที่วิ่งออกกำลังกายนี่โอ้โห นี่ทำลายแม่งเลย <laughs> ทำลายทุกอย่างเลยฮะดูดิโอ้โห ทำลายได้หลายอย่างนะท่านผู้ชม ระวังรถด้วยนะ มา ดูดิดูดิ NPC ดิ ทำไมมันกลัว NPC อะอะไรอะไรอะ <laughs> เอาตายได้ไง <laughs> ตายได้ไงวะเนี่ยไหนลองขับจักรยานดิกดตัวไหนวะ กด ไม่ใช่ดิกด R อ๋อกดตัว R โอ้โหดูแต่บังคับโคตรยากอะ บังคับยากนะท่านผู้ชม ดูดิเลี้ยวค่อนข้างยากเลยอะ ขับบังคับโคตรห่วยอะ <laughs> ตายแล้วโหดแม่งเอ้ย เอ้ย อ๋อต้องเลื่อนอย่างนี้อ๋อโอ้ย เฮ้ยลองขับจักรยานดิเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะขับจักรยานหรือเปล่าเอา ตายได้ไง <laughs> เอ้ยเกมบั๊กโอ้ยโอ้ยโอ้ยชน ไอ้รถ EK8 เอ้ย Honda เนี่ย ไปอะปั่นจักรยานนะโอ้ยโอ้ยขับยากจังเลยเด็ดูดิดูดิ <laughs> แพะขับจักรยานนะดูดิ แพะมาทำลายข้าวของอะเอ้ยรถกดแมงเอ้ยสู้ดิ โอ้ยโอ้ย บังคับยากจังเลยเดี๋ยวจักรยานเนี่ย บังคับโคตรยาก เปิดประตูไงเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่คือแพะท่านผู้ชม Coffee Stain Studio <laughs> อันนี้เป็นผู้พัฒนาเกมมะเนี่ย อันนี้จะเป็นบริษัทแล้วผม Coffee Stain Studio อันนี้เป็นบริษัทผู้พัฒนาเกมครับผมนะดูดิ เขาทำอะไรบ้าง <laughs> เอาทำลายข้าวของ อ๋อดูสังเกตดีๆมัน มี coding ด้วยฮะดูดิมีการเขียนโปรแกรมด้วยฮะโอ้ยโอ้ย อุ้ยพังหมดแล้ว บริษัทผู้พัฒนาเกมมันพังหมดแล้ว <laughs> พังหมดแล้วโอ้ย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 เล็กกระจายเลยนะดูดิเล็กกระจายหมดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคอติดได้ไงเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจักรยานขับก็ยาก หยิบได้นะ โอเคเรามาปั่นข้างนอกดีกว่านะ โอ้ย ถอยถอยถอยเอ้ยถอยหลังก่อนโอเคไปซ้าย เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆโอ้ยโอ้ยขับยากจังเลยเนี่ยโอ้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 ย โอ้ยขับยากจัง โอ้ยโอ้ยรถแม่งมาอย่างไวอะโอเคเราจะไปที่อื่นดิ มา ไป travel เลยอะ เราจะไปที่ไหนสักแห่งนะครับผมนะ นี่ก็คือ การจำลองแพะนะ <laughs> แพะมาทำลายข้าวของนะครับผมนะ <laughs> นี่คือแพะโอ้โหดูท่านผู้ชมดูดิหยองไปหยอง <laughs> หยอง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 นึกว่าหยองลูกหยีนะนี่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 ไป ให้พ้นเอา หยิบดิหยิบหยิบหยิบ โอ้โหดูทำไมลิ้นยาวจังวะดูดิ ลิ้นยาวจังเลยนะ อันนี้คืออะไรจรวดเหรอใช้งานไง กด R หรือเปล่ากด F นี่มัน slow motion โอ้ยโอ้ยโอ้กดตัว R โอ้โหโอ้โหดู จรวดบั้งไฟโอ้โห เฮ้ยตายแล้วโอ้ย ดึงเป็นสปริงเลย <laughs> ผ่านเว้ยโอ้โหใช้ได้อะใช้ได้ Airtime easy เอาทำไมแพะเดินอย่างนี้เนี่ย อันนี้แพะนะไม่ใช่กวางนะ เอาดูดิ APC แม่งกลัว หยิบมา <laughs> ถังขยะก็มา เอา ทำได้หลายอย่าง ดูดิ เฮ้ยออกยังไงเนี่ยโอเคออกได้อยู่ วิ่งวิ่งวิ่งแบบพี่ตูนนะ <laughs> โอ้ยชนรถพ่วงนี่ รถพ่วงนะท่านผู้ชมนะโอเคเรามาไปตรงนั้นเนาะไปที่สวนสนุกโอ้ยตกโอ้ยตกน้ำ <laughs> ตกน้ำนะท่านผู้ชมนะ แต่ยังไปได้อยู่นะไปได้อยู่ ดูที่สวนสนุกมีอะไรบ้างตื่นโอเคตื่นได้ละ ดูอะโอ้สวนสนุก <laughs> เอาเข้าไปดูดิ อะไรทำได้หลายอย่าง <laughs> เอ้ยพังสักทีไหมเนี่ยโอ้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 ย ทุบดิอื้อไปพ้นอื้ออุ้ย อุ้ยนี่คือ ที่ไหนสวนสนุกที่ไหนเนี่ยคาบริอะไรคาบิโตพาร์ค มานี่ นี่คือแพ้เอาตก เฮ้ยนี่คือลิฟต์ ขอไปหน่อยนะโอเคโอเค โดดดิโอเคโอเคเอาติดบั๊ก นึกว่าจะกลายเป็นเกม Early Access ซะแล้วอะดูดิขึ้นลิฟต์อะโอ้โหดู ขึ้นลิฟต์อะท่านผู้ชมนะ ดูว่าขึ้นลิฟต์ซะแล้วนะ โอเคถึงสักทีเว้ยนะ ทางนี้ก็น่าจะเป็นรถไฟเหาะนะผมนะ รถไฟเหาะจะมาค่อนข้างช้าอยู่นะผม ดูว่ารถไฟเหาะนะโอ้โห โอเคโอเค โอเคโดดดิ ก่อนไงเนี่ยอ๋อกดด้วย E โอเคก่อไว้ก่อไว้ถ้าไม่ก่อเดี๋ยวไม่งั้น หลุดแน่ๆนะ โอ้โหโอ้โอ้โอ้เสียวโอ้โหดู โอ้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 เสียวเสียว เสียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาบัก เฮ้ยทำไมลิ้นยาวจังวะเอา เฮ้ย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 เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ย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  โอ้ยติดบัก โอ้ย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 ตายแล้วตายแล้วตายแล้วปล่อยปล่อย โอ้โหดูโคตรสูงโดนเลยแล้วกัน โอ้ ของจริงก็เสียชีวิตแล้วล่ะครับผม นะ ของจริงก็ตายแล้วนะเฮ้ยแพะ แพะแพะ นี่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  นี่นี่ <laughs> แพะนะท่านผู้ชมอันนี้แพะเขาไม่ใช่กวางนะถ้าเป็นกวางมันต้องคอ มันต้องยาวกว่านั้นอีกนะถ้าเป็นกวางอ่ะ ไม่ใช่กวางแต่มันคล้ายๆกวางนั่นแหละนะผม แพะมันก็เหมือนกวางนั่นแหละแต่เขาเรียกว่าแพะนะเอ้ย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 อ๋ออย่างเงี้ยติดบั๊กอ่ะ โอเคโอเคได้ละโอเคโอเคเอาโดดได้ด้วย โอเคเราไปตรงโน้นเนาะ ไปที่ Authority City นะผมนะ ไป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 วิ่งดิ รถข้างหลังมองด้วยอะโอเคไม่มาเนาะ รถพ่วงรถพ่วง โอเคปลอดภัยไปเว้ย โอเคโอเคห้ามอยู่บนถนน ไปชอยไว้แล้วกันนะผม เรามาดูสักหน่อยฮะท่านผู้ชม โอเค อันนี้นี่มันที่เดิมนี่อ้าว นี่มันที่เดิมนะท่านผู้ชม ไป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 ตรงนั้นดีกว่า ฮิมเลนโอ้ยโอ้ยชน หยองหยองไปหยองมา <laughs> โอเคไปเลยแล้วกันนะ โหลดโหลดโหลด อ้าวมันเคยมาแล้วนี่เอาเคยมาแล้ว สเตย์หรือเปล่า สเตย์ก็ไม่ใช่อ่ะท่านผู้ชม อ๋อผมเข้าใจละมันต้องขึ้นลิฟต์หรือเปล่า นี่ทางนี้ โอ้ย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 ทำไมวิ่งอย่างนี้เอา <laughs> ไปเว้ยกด R ดิกด R กด R ดิ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยพลุ firework โอ้ย โอ้ยโอ้ยทำไมสูงจังเลยโอ้ยโอ้ย ตกตกตก โอ้ยโอ้ย เฮ้ยโดดได้เลยเนี่ย ไปไปไปเว้ย ไปเว้ยนี่คือแพะทำลายข้าวของนะ โอเคเรามาไปที่ตึกเนาะดูดิธงสังเกตธงอะทำไมธงชาติเป็นสีรุ้งล่ะ <laughs> ทำไมไม่ธงเป็นอเมริกันล่ะ รอลิฟต์ด้วยโอเค ลิฟต์มาถึงสักทีอะ เอา ติดบั๊ก <laughs> โอ้ย เอา ดูวะทำไมติดบั๊ก <laughs> แต่รู้เฉยเลยอะดูดิ ออกยังไงเนี่ยโอ้ยเวรกรรม ไปขยับไปทำไมโอ้ยโหดแมงเอ้ย จะออกยังไงเลยนี่ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยไม่งั้นเราตายแน่โอ้ยโอ้ยติดบั๊กติดบั๊กเกมอย่างบั๊กเยอะโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยติดติดติด โอเคโอเคโอเค นิ่งเฉยๆนะนิ่งเฉยๆอย่าขยับนะอย่าขยับ ถึงยังเนี่ย โอเคถึงสักที ดูว่าเขาเต้นนะท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยเอา เฮ้ยเอาถล่มก็พังเฉยเอา เฮ้ยปิวได้ไงเนี่ย โอ้ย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  เอาปิว เอา โอ้ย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 แก้วแตกแล้วโอ้ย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 นี่โอ้ย ตายแล้วตายแล้วนี่ มาดิโอ้ยโอ้ยเอา หายไปไหนเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  เอาดูดิดูสังเกตดีๆโอ้ยโอ้ยตกลงไปแล้วเอาหายไปจ้อย หายไปแล้วนะครับผม ดูว่าเพลง โอ้ตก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 โอ้ยตายตายตายแล้วกู โอ้ย ตายแล้ว นี่ มาขโมยจักรยานนี่มา ได้เวลาบังคับเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยขับยากจังเลยเนี่ย เอ้ยโอ้ยล้มเฉย ไม่ถนัดว่ะถ้าแบบนี้ ค่อยๆกดก็ได้ครับผมค่อยๆกดก็ได้ เบรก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 โอเคโอเคโอเค เฮ้ย อ๋อต้องกด AD เรื่อยๆนะครับผม โอเคถนัดแล้วล่ะ โอเค ตอนนี้บังคับได้แล้วนะ โอเคบังคับเป็นแล้วอะจักรยาน <laughs> ดูดิสังเกตขาดิทำไมไม่ถึงที่ปั่นจักรยาน <laughs> โอ้โหปั่นปั่นปั่นไปเรื่อยๆปั่นปั่นปั่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมบังคับยากจังเลยเนี่ย <laughs> ขับจักรยานโคตรยากอะเฮ้ยตึงแล้วนี่คืออะไร ลงให้อ๋อกด R เพื่อลง นี่คืออะไร multiplayer game อะไรอ่ะ มันเป็น Rocket League เหรอใช่ไหม เล่นไงวะ Rocket League อ่ะ <laughs> โอ้ยผมก็ไม่รู้นะ โอ้ยโอ้ยชน โอเคปั่นจักรยานต่อฮะเอ้ยโอเคโอเค จักรยานขับโคตรยากอะดูดิมันก็เลี้ยวซ้ายขวาเนาะดูดิดูดิ <laughs> บังคับโคตรยากเลยอะดูดิ ดูปืนขึ้นได้ไหมอุ้ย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 ถัง แก๊สอันตรายมากเลยอะโอ้ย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  เอาจักรยานไม่ล้มเอาดูดิทำไมจักรยานไม่ล้มโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย กระโดดได้ด้วยเหรอเอ้ยเจ๋ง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 โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ <laughs> จักรยานกระโดดได้ด้วยโอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยบัก <laughs> ติดบักเฉยเลยโอ้ย อะไรวะเนี่ย เอาจักรยานล่ะหายไปไหนก็ไม่รู้เอา จักรยานหายไปไหนเนี่ยโอ้ยอดแม่เอ้ยจักรยานหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ลุกลุกลุก อ๋อถ้าตายกดตัว Q อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วไปเลยอู้ อ้าว NPC ก็ตายเฉยเลย <laughs> NPC ตายเฉยเลยอะ จักรยานล่ะอ๋อนี่นี่จักรยานขอยืมเลยนะขอยืมขอยืมขอยืม ปั่นถอยหลังโอ้ยโอ้ยขับยากจังเลยดูดิดูดิ โอ้ยโอ้โหมันวิ่งไม่ได้ฮะท่านผู้ชมนะโอ้ยดูดิจักรยาน บังคับโคตรยากอะดูดิ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ใช้ได้ฮะใช้ได้ท่านผู้ชมนะโอเคผมต้องปิดคลิปไว้พอเท่านี้ก่อนนะครับผมโอเคบ๊ายบายครับ